สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเซนทีมงานกวงเส้งออกงานได้ชัวร์กันอีกแล้ว วันนี้น้องเซนมีรถเก๋ง ECOCAR นะคะ ราคาประหยัดมาฝากพี่ๆกับคันนี้เลย Mitsubishi Attrage คันนี้ได้เป็นเครื่อง 1.2 GLX แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้ได้เป็นรถปี 17 คุณพี่ แล้วเลขไมล์ใช้งานนะเพียงหลักหมื่นเท่านั้น คันนี้ไมล์ใช้งานแค่ 95,000 กิโลนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 1.2 เดี๋ยวน้องเซนพาแลส่วนของเครื่องยนต์กันว่ามา เริ่มเรื่องเลยเครื่องยนต์กันเลยนะคะคันนี้นะ เครื่องยนต์จะเดิมๆได้เป็นเครื่อง 1.2 เชื้อเพลิงเบนซินนะพี่นะ ได้เป็นตัว GLX แล้วเครื่องแห้งๆเดิมๆไม่มีคราบไม่มีเยิ้มนะคะคันเดิมนะซีลสองนี่ไม่ซาซี่ไม่ผลซี่หัวน็อตไม่แกะไม่ไขนะคะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานสติกเกอร์มอกมีให้แล้วอยู่ครบและที่สำคัญนะรอยพวกแต้มซี่ยังมีอยู่เลย รับประกันโครงสร้างตัวรถนะพี่นะ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อยอมแมวจมน้ำแน่นอน 100%สวยมากคันนี้และราคาประหยัดกันด้วยเดี๋ยวเห็นพาเลด้านในกันบ้างดีว่าไปคันนี้บอดี้สวยๆพี่แลไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าให้แล้วนะคะสีสวยเสมอรอบคันและที่สำคัญลงแม็กให้แล้วนี่วัยรุ่นคันนี้ก็คือตอบโจทย์ไปเลยนะบอดี้ดำนะคะ ภายในก็จะได้เป็นภายในดำให้แล้วเรียบร้อยนี่สวยๆแบบนี้เลย ร่องรอยการใช้งานคันนี้คือน้อยมากๆ คุณพี่ใครได้ไปนี่ ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยทำงานนะคะ น้องๆนักศึกษาคันนี้ก็คือตอบโจทย์ใช้งานต่างจังหวัดในเมืองได้เพเลย ประหยัดน้ำมันเร็วเรียบร้อยคุณพี่คันนี้นะคะ น้องเซนพาเลยออปชั่นด้านในมาเร็วนี่นะคะให้เลยในส่วนของด้านในคันนี้บอดี้ดำใช่ไหมภายในดำ พวงมาลัยจะได้เป็นพวงมาลัยเขาเรียกว่าพวงมาลัย multifunction นะคะเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายสั่งการโดยเสียงและที่สำคัญคันนี้มาพร้อมแอร์แบ็กให้แล้วคู่หน้าคุณพี่เครื่องเล่นนะคะ จะได้เป็นเครื่องเล่นเดิมๆตัวนี้จะได้เป็นหน้าจอ touch screen แบบข้องแบบหน้าจอเนี่ยจะเป็นของมิตซูบิชิมอเตอร์ไฮแล้วเดิมๆนะพี่นะตัวเดิมเลยอันนี้แอร์กระปรับได้สูงสุดถึง4ระดับไปเลย เกียร์จะได้เป็นเกียร์ออโต้ครับขี่สะดวกสบายมือไม่หัดครับ bye bye เลยคันนี้นะ เบาะได้เป็นเบาะผ้านุ่มๆลายกราฟิกแบบนี้ไม่มีคาดไม่มีรอยขีดข่วนนะสวยๆเลยเดิมๆคันนี้มาพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้าให้แล้วนี่พี่นี่มีแอร์แบ็กนะคะ ที่พวงมาลัยก็คือมาพร้อมแอร์แบ็กให้แล้วน้องเห็นให้เลยดันนี่ในช่วงของดัน ส่วนของราคานะคะ ราคาคันนี้ Mitsubishi Attrage ได้เป็นเครื่องยนต์ 1.2 GLX ตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะพี่นะ และคันนี้นะคะ เป็นรถปี 17 ปีไม่ลึกนะพี่นะ ปี 17 แล้วไมล์ใช้งานแค่ 95,000 กิโลเท่านั้น ราคาหน้าป้ายอยู่ที่219,000 บาทนะคะ คลิปนี้น้องเซนมีส่วนลดพิเศษให้คุณพีไปเลย 20,000 บาท คันนี้จัดไปในราคา 99,000 บาทเท่านั้นนะจบสดไม่บวกแวตเพิ่ม 7%ถ้าจัดไฟแนนซ์คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 ว่าบาทเท่านั้นเองนะพี่นะแล้วมีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ให้แล้วเรียบร้อยเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ได้นัดแนะกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะพี่นะและที่สำคัญน้องเซ็นมีบริการจัดส่งให้นะคะจะส่งเหนือใต้ออกตกสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ทางเราก็ส่งนะพี่นะสวยมากคันนี้และที่สำคัญภาษีพรบก็เป็นปี 68 ให้แล้วเรียบร้อยสวยคุ้มออปชั่นจัดเต็มราคาถูกเอาหาจากไหนไม่ได้เลยครับคันนี้เลย Mitsubishi Attrage ไปดูด้านนอกด้านหลังด้านท้ายกันบ้างนี่ว่าพี่นะ ไฟฟ้าให้แล้วรอบคันซีลทรงซีลโซก็ไม่ซาซี่ไม่ผลซี่หัวน็อตไม่แกะไม่ค่อยไม่ขยับนี่เม็ดอาดำบนปั๊มเดิมให้แล้วจากโรงงานกันเลยจ้า นี่แหละนะด้านล่างด้านท้ายนี่สวยๆเดิมๆตัว Attrage คันนี้นี่พี่นี่ไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีราวพื้นที่เก็บสัมภาระก็มีมาให้นะนี่กว้างๆเลยนะคะคันนี้บอกเลยว่าสวยมากคุณพี่พื้นที่เก็บสัมภาระนี่เปล่าน้องเห็นว่าได้ประมาณแบบ5-6ใบกันไปเลยแล้วนี่ด้านบนนะซีลทรงซีลซอก็ไม่ซาซี่ไม่ผลซี่หัวน็อตไม่แกะไม่ค่อยไม่ขยับนะพี่นะบอกเลยว่าสวยและก็คุ้มมากๆสำหรับ Attrage คันนี้นะ ตัวนี้นะคะเลขไมล์ใช้งานน้อยคุณพี่แค่ 95,000 กิโลเท่านั้นนะสวยรถสวยราคาถูกไม่น้อยราคาหน้าป้ายคันนี้219,000 บาท พี่ๆวันนี้คลิปนี้ให้ส่วนลดไปเลย 20,000 บาทคันนี้จัดไปในราคาแค่199,000 บาทสนใจทำพรือได้มั่งติดต่อน้องเซนโดยตรงได้เลยค่ะโทร 063-506-4777 หรือ add ไลน์ได้ที่ @ks1234 อย่าลืมตัว at ด้านหน้านะพี่นะติดต่อน้องเซนได้เลยไม่ว่าจบสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ให้แต่ถ้าจบสดก็ไม่บวก VAT เพิ่ม 7% นะคะยังไงมองหารถใช้งานรถมือสองนึกถึงทีมงานกวงเส้งออกง่ายได้ชัวร์นะพี่นะสำหรับวันนี้ EP นี้น้องเซนต้องขอตัวลาไปก่อนฝากพี่ๆทุกท่านที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเซนและทีมงานกวงเส้งของเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ